ก่อนเว้ย <laughs> ดีใจครับผมบ่หยุดเลยครับ ให้พ่อเว้ากันแน่ลูกเศร้าพี่น้องบ่หยุดดอก <laughs> หยุดก่อนลูกหยุดก่อนหยุดก่อน สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าเนาะพี่น้องมือนี้ กับการต่อนกเขาใหญ่ครับ มือนี้เอาเป็นโจรวยครับมานะครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับอู้ฝนลงแล้วครับทางคุณ อ้อมคางอ้อมเอวลงเบิดแล้วครับ จักสิต่อได้บ่พี่น้องมือนี้ สิมีแต้มมีเชลยบ่นะครับผม เที่ยวถารุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานก็ ว่าสิบ่ได้ตั้งกล้องหรอกครับเพราะว่ามันบ่มีหม่องตั้งครับถ้าแม่นตั้งไว้ก็นกก็สิเห็นอีกก็สิตื่นอีก บางหันมีนกป่าตัวนึงครับ ขันโยนอยู่ด่านนั่นแหละครับพูนไกลๆครับบ่ฮู้มันสิมาบ่บ่ฮู้สิแม่นแควมันบ่ คือแม่นอยู่พุ่นบุแควก็ได้พี่น้อง แล้วถ้ารุ่นเบิ่งครับ จักสิขันบ่ขันดอกเจ้ารวยก็ได้เอาออกจากกล้องหันโผนครับ โผนแล้วลงบ่เป็นนะครับผม โอ้จักสิเฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานว่าสิไปลีอยู่หันเนาะครับนะ ใต้ต้นนั่นครับเดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับท่านมีนกมาเนาะ ตั้งกล้องก็คือสิบ่ได้ครับเพราะว่ามัน พื้นที่มันจำกัดครับผมคันที่ตั้งไว้นี่นกก็สิเห็นอีกตั้งไว้พุ่นนกก็สิเห็นอีกนะครับ เอาถารุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคันมีมาเดี๋ยวบ่าวอีสานสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ลำโพงน้ำครับคือเขานะครับเพราะว่า เจ้ารวยนี่สิบ่ค่อยอยากขันดอกคันบ่เห็นนกครับผมนกบ่เก่งครับ อาศัยลูกฟุกนะครับผม เดี๋ยวถ้ารุ่นเบิ่งสิมีความหมานบ่มื้อนี้นะครับ ติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายครับเดี๋ยวฝนตกก่อนเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับสิมีนกมาบ่ติดตามครับผม เจ้ารวยพี่น้อง เฮ้ย โอ้ วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว โอ้ เอาจนได้ครับ เจ้ารวย จังหวะไว้ครับ แต่กับหมาน โอ้พี่น้องเอ้ย เอาครับคุณนะขันอยู่คุณ อู้อิหยังนี่ขนอิหยังนี่ นี่จังได คุณนะครับดื้อ ได้ใจ เยี่ยมลูกเยี่ยม ว่าสิเอาสองแหละครับแต่จักสิเอาไปยังดอกตัวเมียก็ได้ปล่อยมัน แผ่พันธุ์ครับ นั่น ไอ้ยะ <laughs> ดึงบกยางไว้พี่น้อง เอาลูกเอาตีตี ตีตีลูก ตี บ่ตีอ่ะพี่น้อง อู้อย่างงามเลยนก ตัวนี้ กุกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่าวอีสานได้ยินครับ เอาแม่ เอาลูกเอา นั่นละ เอาให้ได้ใจลูก เอาลูกเอา โอ้ ติดเต็มคออยู่ครับพี่น้อง คู่บ่หยุดเลยแบบโอ้ยไว้โพดพี่น้องไอ้มันโหดโพดนกป่าบ่กล้าปานใดแต่ก็หลังๆก็ลงอยู่ครับ พุ่นเอากล้องตั้งไว้พูนน่ะ กอไผ่บ่ครับ จักเห็นหยังบ่ดอก แม่นทายบ่บุ เอานี่แหละครับเนาะหมานล่ะครับ ใครอยู่ครับฝนตกพุ่นไปทางพุ่นบ่มาหาบ่าวอีสานแต่บ่แน่ครับกำลังวนกลับมานี่เดี๋ยวบ่าวอีสานสิเฝ้ากลับบ้านนะครับ เบิ่งลายรถพี่น้องยางเด็ดครับ มันบ่มีหม่องตั้งกล้องอีหลีครับหม่องเอานี่ คันที่ตั้งนี่มันเห็นแน่นอนครับบ่ห่วง ก็เลยพุ่นละตั้งไกลๆ เอาจนได้ครับเจ้ารวย หลังจากที่เหี่ยวมาโดนนะครับ เอาลูกเอา เอาครับผมพี่น้องครับก็สุดท้ายนี่ก็ บ่าวอีสานกับบ่มีหยังหลายเนาะก็หมานคือเก่าครับ แข็งใหญ่ดีอยู่ครับนกตัวนี้ อันนี้เป็นขนปีกมันซื่อๆนะครับสอดออกมา มันแม่นจังใดมันก็สิสอดออกมาจังซี่วะพี่น้อง อ๋อ มันสอดออกมาครับ เฮ้ย บ่แม่นแล้วพี่น้อง ของแปลกแล้วครับนี่ ของแปลกแล้วครับ หรือจังใด โอ้ของแปลกอีหลีครับนี่ ขนอันนี้เกิดขึ้นมา เป็นออกจังใดล่ะ เรือมันอยู่ฝั่งพี่ บ่เด้ อืมขนมันอยากสีด่างครับพี่น้อง ขนมันออกด่างซื่อๆครับ เสียงกลางครับแต่ว่าบ่มีคาล้มดอกขันซ่าๆครับ มันห่วงตัวเมีย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แข้งขาเป็นไดครับ แข้งขาใหญ่ดีอยู่ เต็มคอครับมือนี้ นกงามครับนกไทยขนแล้วนะครับ เอา สิบคลิปนี้บ่าวอีสานก็สิขอตัวลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะ เฮ้ยเศร้านะลูก หยุดก่อนลูกหยุดก่อนเว้ย <laughs> ดีใจครับผม บ่หยุดเลยครับ ให้พ่อเว้ากันแน่ลูก เศร้าพี่น้องบ่หยุดดอก <laughs> หยุดก่อนลูกหยุดก่อนหยุดก่อน เออ เอาพี่น้องครับบ่าวอีสานก็สิขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมคือเก่านะครับผม สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับไว้แต่พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ